โอ้ยครับ เอาละครับวันนี้พี่หมอ doctorcar จะมาเตือนภัยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องที่ก่อให้เกิดความรำคาญมากๆนะครับก็คือยุงนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเวลาเราขับรถไปเนี่ย นะครับก็จะมีการตบยุงประสาทเรานี่จะไม่ได้มองข้างหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้พี่หมอเกิดเหตุมาด้วยตัวเองอยู่แล้ว นะครับเลยมาเตือนนะครับมาเตือนภัยให้ท่านที่ขับรถนะครับได้มีการระวังกันกับเรื่องของยุงที่อยู่ในรถ ถ้าเกิดว่ายุงมันเยอะท่านก็ต้องหาที่จอดแล้วก็ไปเปิดกระจกหรือเปิดประตูเอาไว้ทั้งสี่บานเลยจะช่วยแก้ปัญหาถึงเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุได้สาเหตุที่ยุงเข้ามาเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เกิดจากท่านเปิดกระจกเอาไว้ เปิดประตูเอาไว้ในเวลากลางคืน หรือว่าเปิดไฟในเก๋งเอาไว้ นะครับแล้วก็เปิดประตูทำธุระทำภารกิจทำอะไรซื้อของซื้อของกลางคืนไม่ปิดประตูไม่ปิดกระจกแมลงนะครับไม่ว่าแมลงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาหากินกลางคืนเขาก็จะมีการมาเล่นไฟ นะครับลองดูไฟบ้านเนี่ยฮะตอนกลางคืนจะมีพวกแมลงพวกอะไรมาเต็มเลยตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นภัยอันตรายมากๆอีกอย่างหนึ่งที่ก่อความรำคาญให้กับคนขับรถ นะฮะตบปล่อยมือพวงมาลัยนะครับมองกระจก นะฮะสองข้าง แล้วก็ กระจกหลังข้างหน้า บางทีแล้วหันซ้ายหันขวาหายุงข้างหน้าตูมที่พี่หมอบอกว่าเคยเกิดเหตุมาแล้วในเรื่องของการที่ไปชนกระถางต้นไม้ นะครับเข้าซอยเล็กๆยุงเยอะแยะเลยพอจับพวงมาลัยปุ๊บปล่อยมือมือด้านนี้นะครับไปโดนพวงมาลัยเอียงเข้าไปเพราะว่าในการติดเครื่องแล้วพวงมาลัยเราจะเบานะครับ power ทำงานก็ไปหักโดนแล้วก็ไปตบยุงที่ไหนได้เข้าไปชนกระถางต้นไม้การชนเป็นรอยเลยการแก้ไขไม่ได้ยากเลยนะครับเรื่องง่ายๆเลย นะครับก็คือปิดกระจกเอาไว้ให้หมดทุกบาน แล้วก็พยายามเปิดประตูเวลากลางคืนแล้วปิดให้เร็วที่สุด ถ้าเป็นไปได้กลางคืนอย่าเปิดไฟในเก๋งนี่แหละครับที่พี่หมอออกมาเตือนภัยก็เรื่องที่ไม่คาดคิดเรื่องง่ายๆนะครับพี่หมอว่าท่านที่ชมอยู่ท่านต้องเห็นด้วยกับพี่หมอแน่นอนเพราะว่ารำคาญมาก เวลาที่ยุงนั้นอยู่ในรถหรือว่ามีแมลงแค่แมลงวันหรือแมลงหวี่อะไรเข้ามาในรถตัวหนึ่งนี่โอ้โหต้องบอกว่าจิตตกเลย หากันเรียกว่าไล่กันนะครับบางคนก็เปิดกระจกเปิดอะไรไล่ไม่ออกหรอกครับนะฮะเขาจะอยู่ตามซอกตามมุม ทางแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือจอดรถที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็เปิดประตูไปเลยครับนี่นะฮะเปิดประตูไว้ให้สุดเลยครับทั้งสี่บานนะฮะปลอดภัยต้องไม่มีรถวิ่งไปวิ่งมานะครับหาที่โล่งแจ้งเปิดเลยครับยิ่งตรงที่ร้อนๆได้ยิ่งดีเปิดทิ้งไว้ประมาณไม่เกินห้านาที พวกนี้จะออกหมดแล้วครับต้องขอเตือนภัยในเรื่องของพวกแมลงหรือโดยเฉพาะยุงที่อยู่ในรถ อันตรายถึงชีวิตได้มีโอกาสที่จะชนเหมือนพี่หมอได้สิ่งที่พี่หมอเอาประสบการณ์ออกมาเตือนภัยนั้นมีประโยชน์กับท่านผู้ชมแน่นอนอย่าเปิดประตูทิ้งไว้เวลากลางคืนหรืออย่าเปิดไฟทิ้งไว้ในเวลากลางคืนนะฮะรถของท่านจะไม่มียุงแน่นอนรับรองว่าท่านจะไม่เกิดความรำคาญแน่นอนและก็อีกอย่างหนึ่งลูกหลานของท่านจะไม่ถูกยุงกัดในรถด้วยรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนครับ